20 ปี NAVIGATOR พบกับเจษฎาภรณ์ผลดี กรรมการผู้จัดการบริษัทผลดีฟาร์มสตูดิโอจำกัด ดำเนินการเสวนาโดย รัฐโรจน์จิตพนา
เชิญเลยค่ะพี่ติ๊กขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะโอ้โห มีเสียงกรีดกราดนะคะ
โอ้โหผมตกใจกับการแนะนำตัวมากเลยค่ะ
<laughs> ทำไมคะทำไมตกใจพี่
<laughs> ดูจริงจังเป็นแบบว่าพิธีการแบบ
<laughs> เรายืนบนเวทีไงมันต้องมีความแบบว่าจริงจังนิดนึง
โอเคก็ สวัสดีคุณฟางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ มีทั้ง น้องๆนักเรียนด้วย น้องๆนักเรียนก็ จากโรงเรียนอะไรคะ
สมุทรสาครวิทยาลัยค่ะพี่ติ๊ก
ว้าวโอเคค่ะ
โอเค
ครับ
อุ้ยน้องๆเขาดูตื่นเต้นนะคะ
ผมก็ตื่นเต้นนะคะ
<laughs> โอเค
นี่ ผมรู้จักคุณฟางจากรายการใดในโลกล้วนฟิสิกส์
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะทาง
ครับผม
The Standard Podcast นะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้คือใดในโลกล้วนติ๊กเจดไปก่อนนะ
โอเค
โอเค
ทีนี้เริ่มแบบนี้พี่ติ๊กคือฟังคิดว่าวันนี้คนเราชอบไปเรียนรู้ธรรมชาติเดินทางเข้าป่าก็มีคนฮิตไปตั้งแคมป์อะไรต่างๆนานา
ค่ะ
แต่ถ้าเราย้อนกลับไป 20 ปีก่อน ตั้งแต่ EP ที่ 1 ของ
ค่ะ
NAVIGATOR
อือหือ
พี่ติ๊กเข้าป่าด้วยความคิดแบบไหนเข้าป่าไปทำอะไรคะตอนนั้น
คือต้องบอกว่าการที่ผมเนี่ยเดินทางเข้าป่าเนี่ยแล้วก็ออกมาในรูปแบบรายการ NAVIGATOR เนี่ยซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยค่ะผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวธรรมชาติอยู่แล้ว ต้องบอกว่าในวงเล็บว่าตั้งแต่เด็ก
ชอบเที่ยวแบบไหนคะตั้งแต่เด็ก
ๆทุกๆแบบเลยครับเอาเริ่มตั้งแต่แบบยังไปเองไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ผมพาไป เขาดิน อันนั้นคือคลาสสิกสุดในวัยเด็กนะคะถูกประหยัดแล้วก็ได้เห็นสัตว์ป่าเยอะแยะมากมายอันนั้นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมซึมซับ และพอเวลาเราโตขึ้นมาเนี่ยครับได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างจังหวัดเองบ้างมันก็เริ่มสนุก ความสนุกตรงนั้นคือสองอย่างเลย ไม่มีพ่อไม่มีแม่
เป็นอิสระ
อิสระแล้วก็ได้เห็นธรรมชาติเห็นโลกกว้างได้เห็นมุมมองต่างๆที่แบบนอกจากตึกแถวหรือทาวน์เฮาส์ที่เราเคยอยู่อะฮะ นั่นนะฮะก็เลยทำให้ผมเนี่ยค่อยๆชอบมาเรื่อยๆแล้วก็จนมาวันหนึ่ง เราจะทำรายการสักรายการหนึ่งแน่นอนครับเราก็ต้องทำรายการที่ตรงกับใน ความชอบของเราก็ออกมาเป็นรายการ NAVIGATOR นะครับซึ่ง character ของ NAVIGATOR เนี่ยครับก็คือว่า มันไม่ใช่เพียงแค่รายการเดินทางท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่ว่าเราใส่ความเป็นการผจญภัย มีความแบบ มีความยากนิดนึง เหนื่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแล้วเป็นมุมมองที่แบบอาจจะไม่ค่อยเหมือนใครอันนั้นก็เลยทำให้แบบเกิดรายการ NAVIGATOR ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจที่พี่ติ๊กบอกว่าเติบโตมาในเมือง
ค่ะ
แปลว่าก่อนที่จะทำ NAVIGATOR ชีวิตปกติธรรมดาส่วนใหญ่พี่ติ๊กอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบไหนคะ
ก็แถวบ้านผมนะครับผมย้ายบ้านมา2ครั้งในช่วงนั้นนะครับตอนแรกอยู่ตึกแถวนะครับแล้วก็พอโตหน่อยมาสักประมาณสัก6-7ขวบก็เริ่มมาอยู่ทาวน์เฮาส์ซึ่งแถวบ้านตอนนั้นนะต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็สนุกเพราะว่าช่วงเด็กๆของเราเนี่ยเราจะมีเพื่อนบ้านมีเด็กๆต่างๆเยอะแยะมากมาย พอเวลาเราเลิกเรียนนะครับตกเย็นเราก็จะมาเจอพวกเพื่อนๆแถวบ้านแล้วก็เตะฟุตบอลกันเตะตะกร้อเล่น อะไรต่างๆเล่นบอลลูนเล่นอะไรที่แบบเด็กๆสมัยนั้นเขาเล่นกันนะครับก็เราก็จะเห็นแบบนั้นแล้วก็มีหน้าที่ไปโรงเรียนนะครับแต่ว่า บังเอิญว่าแบบแถวบ้านผมเนี่ยถ้าเกิดขี่จักรยานลึกเข้าไปอีกหน่อยเนี่ยครับจะเป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่ล่องสวน นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ธรรมชาติบ้างแล้วก็มีพื้นที่ที่แบบรกๆเป็นป่าๆแต่ว่าดูเหมือนว่าเขาเนี่ยเอาไว้ทิ้งขยะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้ที่เนี่ยเขาไว้ทิ้งขยะ ผมก็เข้าไปเล่น แล้วก็มันก็เหมือนเป็นป่าแล้วผมก็ไปสร้างเหมือนแบบไปสร้างกระโจม จับกิ้งกือ จับกิ้งกาคืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นแบบมันเหมือนกับว่าเราจินตนาการว่าเรากำลังตั้งแคมป์อยู่ในป่า ค่ะ
ฟังแล้วเหมือนพาเด็กชายติ๊กเนี่ยเข้าป่าไปทำรายการ NAVIGATOR ด้วยกันตั้งแต่แบบ 20 แบบนั้นเลย
เริ่มจากตอนนั้น ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนพาความโซลของเด็กชายเนี่ยเข้าไปในป่าแบบนั้นไหมคะ
อ่า ฮะ ใช่ค่ะแบบนั้นเลยค่ะ
โอ้โอเคโอเคงั้นลองมาฟังบทค่ะค่ะ
แต่ว่ากลับบ้านมาโดนแม่ตีนะ
<laughs> พอโตมาก็เลยไปทำรายการเข้าป่าซะเลยนะคะโอเคทีนี้มันมีบทเปิดรายการทีมงานแบบไปช่วยขุดมาให้ค่ะว่าพี่ติ๊กเนี่ยพูดบทไว้ว่าแบบนี้เดี๋ยวพี่ติ๊กลองฟังบทของตัวเองแล้วเราอยากถามพี่ติ๊กแหละว่าพอกลับมาฟังบทนี้อีกครั้งในวันนี้มันเป็นความรู้สึกนึกคิดแบบไหนนะคะบอกว่าพี่ติ๊กบอกว่าในโลกนี้ยังมีอีกหลายที่ที่เราไม่เคยได้รับรู้ยังมีอีกหลายที่ที่พวกเราไม่เคยก้าวไปถึงและยังมีอีกหลากหลายความรู้สึกที่เราไม่เคยได้ไปสัมผัสแต่ถ้าเราได้เริ่มต้นออกเดินทางเรียนรู้จากประสบการณ์จริงไม่แน่นะครับคุณอาจจะได้เห็นสิ่งที่มีค่าซ่อนตัวอยู่ในทุกที่ที่เป็นธรรมชาติของเราและนี่คือรายการ
<laughs> ใช่ค่ะ
NAVIGATOR มีท่ามาด้วยโอเคกลับไปฟังอีกทีวันนี้ในวันนี้ที่ห่างจากการทำรายการมาแล้วฟังบทนี้แล้วรู้สึกนึกคิดยังไงคะ
ครับ โอ้โหเป็นบทที่ตราตรึงใจผมมากเลยครับ ผมพูดบทอันนี้อยู่2ครั้ง คือใน EP แรกกับ EP สุดท้าย
โอ้จริงเหรอคะ
ค่ะ เราจะอย่าเพิ่งไปเริ่มดราม่าอะไรครับ
ไม่ได้ดราม่าค่ะนี่พี่หวนนึกถึงเรื่องราวการเดินทางนะ
<laughs> ครับ ครับ คือผม รู้สึกว่า โอเคต้องขอบคุณ คนที่ทำสคริปต์ให้ผมในคราวนั้นซึ่งเขาดึง สิ่งต่างๆจากผมเนี่ยออกไป ทำให้เกิดประโยคอันนี้ได้ตรงตามเจตนารมณ์ที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็มันก็จริงอย่างที่ในบทความนี้พูดนะครับว่าเราต้องแบบเดินทางแล้วเราต้องไปเห็นในสิ่งที่เราอยากจะเห็นแล้วก็มันทำให้เราได้เรียนรู้ต่างๆเนี่ยครับผมเลยรู้สึกว่าอันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ NAVIGATOR นะครับ อยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับผู้ชมค่ะ
คำว่า ถ้าเราได้เริ่มต้นออกเดินทางเนี่ยอาจจะได้เห็นสิ่งที่มีค่าซ่อนตัวอยู่ในทุกที่ที่เป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
พอฟังคำนี้อะค่ะย้อนกลับไปนึกถึงทริปต่างๆอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่พี่ติ๊กเจอจากการทำรายการ
สิ่งที่มีค่าต่างๆนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์จนถึงสุดท้ายเนี่ยครับสุดท้ายผมใช้คำว่าประสบการณ์ นะครับ ระหว่างทางเนี่ยครับ เราเริ่มต้นจากในหลายๆสิ่งที่เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้วิธีการเดินทาง ดีนักเราไม่ค่อยเข้าใจสภาพภูมิอากาศสักเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจผืนป่าในประเทศไทย แทบจะทั้งหมดตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้นะครับ ทำให้เราได้รู้จักคุณค่าของธรรมชาติ สัตว์ป่าผืนป่าท้องทะเลสิ่งแวดล้อมต่างๆรวมถึงผู้คนต่างๆครับผมอันนี้ผมว่า ถ้าเกิดแยกย่อย detail เนี่ยครับผมว่าเราคุยกันถึงพรุ่งนี้ได้เลย
ซึ่งฟังอยากชวนนะเพราะพี่ติ๊กพูดถึงว่าสิ่งที่มีค่าเนี่ยไปมาตั้งแต่ป่า ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ทั่วประเทศไทยดังนั้นเราลองมาทบทวน พาพี่ติ๊กย้อนความทรงจำนิดนึง
โอเค ครับผม
ไปที่ EP ของถ้ำน้ำบ่อผีเป็น EP แรก
ค่ะ EP แรกค่ะ อ่าฮะ
ตัวเองในวันนั้นพี่ติ๊กในวันนั้นกับพี่ติ๊กในวันนี้ ต่างกันไปยังไงคะ
ค่ะ อายุแน่นอนค่ะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นผมอายุ28 <laughs> ก็บวกไปอีก20อะเนาะ
อืม
ครับ คือ energy ต่างๆเนี่ยครับความคึกคะนองต่างๆความทรงพลังต่างๆมันต่างกันอยู่แล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยครับมันเหมือนกับว่าน้ำบ่อผีเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอะไรที่มัน adventure มาก
มีใครเคยไปถ้ำน้ำบ่อผีไหมคะ
น้ำบ่อผีอยู่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน
โอ้โหฟังเป็นคนเหนือแต่ไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ
ค่ะอันนั้นคือหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านลุกข้าวหลาม เป็นหมู่บ้านที่มี ชาติพันธุ์มูเซอร์ดำ ภาษาทักทายเขาจะพูดว่าอาบูดาจา
โอ้จำได้แม่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการผจญภัยมากๆนะคะที่นั่นเนี่ยเพราะว่ามันต้องมีการโรยตัวจากบนปล่อง ของภูเขาสูงอันเนี้ยครับแล้วก็ลงมาถึงพื้นล่างเนี่ยประมาณ100กว่าเมตร ก่อนที่เราจะต้องทำการโรยตัวแบบนั้นนะฮะเราจะต้องไปเรียนก่อน
โห
เหมือนกับเรียนทักษะในการปีนเขาปีนหน้าผาแล้วก็ใช้อุปกรณ์ใช้เชือกใช้ carabiner ใช้
ค่ะ
stopper อะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นพี่ติ๊กเป็นมาก่อนไหมคะ
ไม่เป็นมาก่อนค่ะ
ไปเรียนเพื่อไปที่นี่
ไปเรียนเพื่อไปอันนี้
โอ้
แล้วก็มันค่อนข้างจะยากแต่สำหรับผมแล้วถ้าพูดถึงตอนนี้ให้ผมทำผมก็อาจจะคิดดูก่อนแต่นั้นตอนนั้นแบบโอ้โห เป็นสิ่งที่แบบผมอยากมากเลยผมก็ตือรือร้นกับการที่ทำสิ่งนี้พลังล้นแบบเหลือเฟือมากเลยค่ะกับการที่เราจะทำแบบนี้ค่ะ
อืม
มันสนุกมาก
อืม
แล้วมันได้เห็นธรรมชาติที่แปลกตาที่งดงามรวมถึงได้เห็นแบบ ผู้คนโดยเฉพาะแบบนี้ภาษาท้องถิ่นแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมแล้วในระหว่างทางเนี่ยกว่าที่ผมจะไปถึงที่นั่นนะครับมันผ่านตั้งแต่กรุงเทพอยุธยาไปจนถึงเชียงใหม่เชียงใหม่ขึ้นไปที่ มันต้องไปทางปายอะค่ะ
อืม
อือฮึแล้วก็ไปถึงอำเภอปางมะผ้าคือในระหว่างทางเนี่ยมันแบบมันเจอภูเขาเจอเส้นทางคดเคี้ยว
อืม
เจออากาศดีๆเจอผู้คนผมว่าสนุกมากแล้วตอนนั้นต้องบอกว่าเมืองในตัวเมืองปายเนี่ยเหมือนกับ
อืม
ยังเป็นบรรยากาศที่แบบ คนบางๆแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
อืม
มีร้านกาแฟน่ารักน่ารักแล้วก็มีนักท่องเที่ยว backpack แล้วก็คนไม่ค่อยหนาแน่นมากอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอยากชวนย้อนไปถึงวินาทีที่บอกว่าโรยตัวลงมา หลังจากที่เราร่ำเรียนเตรียมตัวไปอย่างหนักแล้วไปถึงสถานที่จริง จำความรู้สึกได้ไหมพี่ว่าตอนที่โรยตัวลงมาแล้วเห็นธรรมชาติตรงนั้นเห็นพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นบรรยากาศแบบไหนมันเป็นความรู้สึกแบบไหน
บรรยากาศแรกเนี่ยที่ผมพูดแล้วผมคิดในใจออกมาเนี่ยมันคือว่าเหมือนกับเราอยู่ บนโลกดวงอื่นอยู่ดาวดวงอื่น นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือน พื้นที่วงกลมภูเขาอะนะครับแล้วก็เป็นหลุมยุบลงไป ลึกลงไปแล้วก็ข้างล่างนั้นนะครับมันก็มีต้นไม้โตขึ้นแล้วต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยก็จะสูงสูงเพราะว่าเขาต้องการที่จะ เข้าออก หาแสงโอเคนะครับแล้วก็พื้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นฝุ่น
อ่า
หนาๆเลยพอเราเหยียบไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนจมเลยฮะ จมแบบมาถึงหน้าแข้งบ้างถึงจะเกือบถึงหัวเข่าบ้างอะไรเงี้ยเหมือนกับถ้าเราเคยดูสารคดี ที่เขาไปเหยียบดวงจันทร์กันอะไรเงี้ยประมาณอารมณ์แบบนั้นเลยอะค่ะอ่าฮะ
ค่ะค่ะ โอ้ แปลว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนทั้งพื้นผิวสัมผัส
ค่ะ
ทั้งภาพที่เราเห็น
ใช่
และการเติบโตของธรรมชาติที่มันอยู่ในพื้นที่ของมัน
ใช่ค่ะรวมถึงหน้าผา ที่เป็นโครงสร้างของหน้าผาหินนะครับแล้วก็มีนกที่อาศัยอยู่ในถ้ำ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นนกแอ่น ค่ะ อืม
ฟังว่าเวลาเราเป็นทำรายการอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับว่าตัวคนที่เดินทางไปเองเนี่ยไม่มันน่าจะหลุดไปจากคำว่าทำงานแล้วแหละแต่ว่าเราได้ไปสัมผัสและเรียนรู้
ค่ะ อือฮึ
EP แรกคลิปแรกที่พี่ติ๊กทำอ่ะมันเปลี่ยนมุมมองของพี่ติ๊กต่อธรรมชาติไปยังไงไหมคะ
ไอการเปลี่ยนมุมมองเนี่ยไม่เปลี่ยนยิ่งทำให้ผมเนี่ยรู้สึก คลั่งเหมือนคลั่งรัก <laughs> แล้วก็หลงไหลเธอมากอะไรเงี้ยครับแบบยังไงแบบเราต้องแบบตามจีบเธอ
อืม
จนกว่าเธอจะติดเราอะไรเงี้ยครับแบบแล้วเราทำให้ผมแบบยิ่งแบบ มี drive ในการที่เราอยากจะได้เจอธรรมชาติมากกว่านี้ผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยค่ะ
โอ้ฟังแล้วอยากตามไปบ้างเลยนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาแบบ กลับไปที่คลิปแรกเนอะแต่ว่าวันนี้พี่ติ๊กยังเล่ามันได้เหมือนกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองเลยอะแปลว่ามันต้องทิ้งอะไรบางอย่างไว้ข้างในใจ
คือหลายๆอย่างมันแบบอยู่ในความทรงจำที่ดีตลอดไปค่ะ
อืม
อืม
เหตุผลในการไปที่นั่นเนี่ยก็คือการถ่ายรายการแต่ทีนี้พอได้ไปเจอ EP ที่หนึ่งพอได้ไปสัมผัสธรรมชาติเข้าป่าแล้วการเลือกสถานที่หรือว่าการตัดสินใจเข้าป่าในช่วงเวลาที่ทำรายการต่างๆพี่ติ๊กเลือกยังไงตัดสินใจจากอะไรหรือว่ามีอะไรที่ประทับใจเป็นพิเศษจากแต่ละที่ที่ไปไหมคะ
คือผมเนี่ยตัดสินใจจากความ อันไหนที่ไม่รู้เนี่ยผมเอาหมด ซึ่งโอเคเมื่อก่อนสมัยนั้นผมจะอ่านหนังสือ แคมปิ้งอสท
อืม
โน่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็จะโอเคพอรู้ต่างๆในพื้นที่ประเทศไทยบ้างแล้วล่ะแต่ผมรู้สึกว่าในหนังสือต่างๆเหล่านั้นนิตยสารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้ผมก่อน แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเราอยากไปในทุกๆที่ตามใน นิตยสารที่เขาแนะนำนะครับบวกกับข้อมูลต่างๆที่เราค้นหา
อืม
แล้วก็ตอนนั้นนะผมคิดว่าถ้าเป็นอันไหนที่รู้สึกว่า ลุยๆผจญภัยได้เจอธรรมชาติผมไปหมดตอนนั้นคิดแบบนั้นนะคะ
อืม
แล้วมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่พอเวลาในฐานะของที่ผมทำงานในสื่อมวลชนนะฮะ การที่เราไปเที่ยวธรรมชาติเปล่าๆเนี่ยผมคิดว่า ผู้ชมคงไม่ได้อะไรก็คงเหมือนสารคดีทั่วๆไปแต่ผมคิดว่าโอเคเนื่องจากว่า เราพาไปในที่ที่แปลกตานะคะโอเคมีรูปแบบการผจญภัยที่แบบ เราไปแทนเขา
ค่ะ
ที่บางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัสอย่างเช่นเด็กหรือว่าคนที่ผู้สูงอายุ
อืม
แต่ว่าสิ่งและเป็นหัวใจสำคัญผมคิดว่าสาระน่ารู้ที่เราต้องเสนอออกไปผ่านรายการ NAVIGATOR ค่ะ
อืม เลือกจากที่ที่แปลกตาไม่คุ้นตา ไม่รู้จัก เราไม่ได้เป็นดาราท่านหนึ่งไปที่นั่นแต่เราไปในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ไปเยือนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังได้กลับเข้าไปท่องเที่ยวธรรมชาติหรือเข้าป่าอยู่บ้างไหมคะ
อยู่บ้างนะครับตลอดเลยครับคือผมชีวิตของผมผมคิดว่าผมขาดธรรมชาติไม่ได้ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธออะไรแบบเนี้ยฮะ
เหตุผลในการเข้าป่าของพี่ติ๊กวันนี้คืออะไร ถ้าไม่ใช่ถ่ายรายการ
ครับ เหตุผลถ้าไม่ใช่ถ่ายรายการคือต้องบอกว่าถ่ายรายการเนี่ยเป็นผลพลอยได้มากกว่า คือผมว่าในสิ่งที่ผมได้ไปเข้าป่า ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าป่าอย่างเดียว ผมเรียกว่าผมไปเข้าหาธรรมชาติ ทั้งบนบกและใต้ท้องทะเล สิ่งที่ผมได้นะครับผมได้การจะเกิดจากการเรียนรู้มากมายเลย สิ่งหนึ่งไปเชื่อมโยงต่อสิ่งหนึ่งต่ออีกสิ่งหนึ่งมันเลยทำให้พอเวลาเราได้รู้จัก ต่างๆแล้วเราได้ ถามคำถามกับผู้ที่เขารู้ข้อมูลแล้วก็แนะนำสิ่งต่างๆกับเราได้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเชื่อมโยงธรรมชาติเข้าหากันได้ทั้งหมดนั่นคือสั้นๆคำว่าระบบนิเวศนะครับและพอเราเข้าใจเรื่องพวกนี้มันยิ่งทำให้เราแบบยิ่งอยากรู้ในทุกๆย่างก้าวที่เราเดินเข้าสู่พื้นที่ธรรมชาติเนี่ยครับมันจะมีอะไรเยอะแยะในทุกๆก้าวเนี่ยดิน สัตว์เลื้อยคลาน แมลงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต้นไม้ที่เป็นทั้งวัชพืช ไม้ยืนต้นและอื่นๆอีกมากมายผมรู้สึกว่า ในทุกๆย่างก้าวของเราเนี่ยมันเกิดให้เราเรียนรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ